เจอกันผ่านกระจกแบบนี้ทำให้หลาย ๆ คนนั้นนึกถึงกระจกที่จะส่องเข้าไปแล้วมองเห็นทิศทางมองเห็นอนาคตของตนเองใช่ไหมล่ะคะ เรื่องราววันนี้ที่น่าสนใจค่ะจะพาไปติดตามอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือธุรกิจดูดวง ธุรกิจเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ยังคงเป็นสิ่งที่คนไทยนั้นนับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของชีวิตหรือเปล่าติดตาม Inside Out ค่ะ กิจการโหราศาสตร์ในเมืองไทยเป็นอาชีพหนึ่งที่มีแนวโน้มสดใส และได้รับความนิยม
ตลาดดูดวงไม่มีวันซบเซานะครับ เพราะว่าคนดูดวงเนี่ยถ้าช่วงเศรษฐกิจดีก็จะดูให้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าช่วงเศรษฐกิจแย่ก็จะดูวิธีการ เปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็เสริมให้ดวงดียิ่งขึ้นครับ ถามเรื่องการเงินการงานเป็นหลักใหญ่นะครับรองลงมาก็คือเรื่องความรัก ชีวิตคู่ แต่ละศาสตร์เนี่ยมีข้อแตกต่างกันนะครับ วิธีการดูหมอเนี่ยถ้าการดูดวงก็ดูว่าชีวิตจะไปทางทิศไหนดี แต่ถ้าการเกี่ยวกับพวกศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็เป็นการแก้ไขแก้เคล็ดเสริมตัวเองให้ดีขึ้น การดูดวงจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูพื้นฐานดวงว่าชีวิตควรจะทำอาชีพอะไรให้ถูกโฉลกนะครับทำอาชีพอะไรแล้วให้รวยที่สุดนะครับนี่คือพื้นฐานดวงว่าคนเราดูอะไรแล้วเนี่ยอาชีพจะแตกต่างกัน ทุกคนไม่ใช่ว่าทำอาชีพตรงนั้นแล้วรวยที่สุด บางคนอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวรวย หรือบางคนอาจจะเล่นหุ้น แล้วรวย แต่ละคนเนี่ยจะมีอาชีพถูกโฉลกแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นไคลแม็กซ์ในการดูดวงที่สำคัญที่สุด
รูปแบบการดูหมอแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ คือการดูแบบตัวต่อตัว และดูผ่านเทคโนโลยีต่างๆ
สำหรับอาจารย์บารมีธรรมบันดาลหมอดูตาบอดนะครับ ค่าครูไม่เคยขึ้น ค่าครูของผมก็คือค่าดูดวง 299 บาท ดูทางโทรศัพท์เท่านั้น นะครับ แล้วก็ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเสียค่าโทรศัพท์ ผมจะเป็นคนโทรกลับไป โดยที่ลูกค้า รอรับสายตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นเองครับ ส่วนค่าเปลี่ยนชื่อเนี่ย 500 บาท
ธุรกิจโหราศาสตร์แพร่หลายเข้าไปในสื่อต่างๆ แทบจะทุกประเภทค่ะ จากเดิมที่คำทำนายจะกระจุกตัวอยู่แต่ในหนังสือพิมพ์ และนิตยสารที่มีคอลัมน์ไว้บริการโดยเฉพาะ ก็เริ่มเข้าไปมีบทบาทในห้างสรรพสินค้า เคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆ โรงแรม ในฐานะแม่เหล็กที่ช่วยเป็นแรงเสริมสร้างลูกค้าทางอ้อมให้แก่สถานที่ดังกล่าว
อยากจะฝากไว้ว่าการดูดวงเนี่ยดูเพื่อให้รู้ว่าทิศทางชีวิตไปทางไหนดี เมื่อรู้ว่าทิศทางชีวิตไปทางไหนดีแล้ว มุ่งไปทางตรงนั้นให้เต็มที่นะครับ
เราจะเห็นกลุ่มคนบันเทิงมักจะนิยมเปลี่ยนชื่อเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง การเปลี่ยนชื่อของนักร้องดาราในบ้านเรานั้น กลายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่เชื่อว่าจะเป็นการเสริมโง่เฮงไปในตัว บางก็ว่าพอเปลี่ยนชื่อก็มีงาน มีเงินไหลเข้ามากันอย่างไม่ขาดสาย บางก็เปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะถ้าใช้ชื่อเก่าจะไม่สะดุดหู บางก็เปลี่ยนใหม่เพื่อให้คนจำได้และสะดุดตา
คนที่ดวงชะตาเนี่ยย่ำแย่ลงการเงินแย่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ด้วยดวงชะตาตัวเองแล้ว จะคิดว่าทำยังไงชีวิตถึงจะไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจุดแรกที่เขาคิดก็คือนอกจากดวงชะตาแล้วก็คือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็เสริมชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเขาถึงคิดถึงว่าการเปลี่ยนชื่อนามสกุลจะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้
พลังทางด้านจิตวิทยาที่มองว่าได้จากการเปลี่ยนชื่อนั้น คือพลังที่สำคัญอยู่มากการที่เราเชื่อว่าชื่อใหม่ของเรานั้นเสริมดวงชีวิตเราให้ดี มันก็จะทำให้เรามีทัศนคติบวก เป็นตัวตั้งต้น และจากจุดเริ่มต้นแบบคิดบวกแล้ว การต่อยอดเลยทำให้อะไรๆก็ดูดี มีกำลังใจไปมากกว่าครึ่ง ซึ่งโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นตามมา
คนที่ควรเปลี่ยนชื่อคือคนที่คิดว่าชีวิตตัวเองตอนนั้นย่ำแย่ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดี การงานก็ย่ำแย่ การเงินก็ล้มละลาย หรือติดติดขัดขัดชีวิตคู่ก็ไม่สมหวัง ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราลองคิดใหม่ทำใหม่ดู ลองเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ แย่ๆให้มันดีขึ้นมา บางคนใช้ชื่อเดิมแล้วเนี่ยย่ำแย่ล้มละลาย เหมือนตัวอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเองเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเป็นนักธุรกิจ เคยทำสินค้าส่งออกต่างประเทศแต่พอวันหนึ่งผมล้มละลายแล้ว ผมจึงคิดจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใหม่ ผมก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็นบารมีนามสกุลธรรมบันดาล ผมใส่เรื่องชื่อเสียงการเงินการงานขึ้นมา ซึ่งชื่อนี้ส่งผลให้ผมเนี่ยจากคนที่ย่ำแย่ล้มละลายกลับมาจนตอนนี้มีออฟฟิศที่3นะครับ จาก center 1เป็น center 2แล้วก็เป็น center 3แล้วก็จากคนที่ย่ำแย่กลับมามีเงินมีบ้านมีชื่อเสียงได้ บางคนเปลี่ยนออกมาแล้วยังเจอปัญหา เพราะเขาใช้ศาสตร์แค่ศาสตร์เดียว แต่ของอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเนี่ยจะใช้ศาสตร์ทุกศาสตร์ รวมทั้งนามศาสตร์ดวงดาวหรือ Search Star Name ที่หนังสือพิมพ์วอลสตรีทสัมภาษณ์ขึ้นหน้าหนึ่งนะครับว่า วิชาตัวนี้จะอิงกับหลักของดวงดาว เราอยากได้การเงินการงาน ความรักก็ใส่ลงไปในชื่อได้
อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนชื่อเองนั้นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ได้ หากผู้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง เพราะท้ายที่สุดตัวเราก็จะเป็นผลกระทำจากสิ่งที่เรากระทำ การเปลี่ยนชื่อไม่ว่าจะตำราไหนๆ ก็ไม่สามารถสร้างผลบุญได้ หากตัวเราไม่ได้สร้างจากการกระทำของตัวเราเอง การเปลี่ยนชื่อไม่สามารถจะลบล้างบาปได้ หากเรายังคิดไม่ดีและทำไม่ดี
ตัวอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเองก็ นำรายได้ส่วนหนึ่งในการทำงานในการดูหมอในการเปลี่ยนชื่อในการทำอุปกรณ์ฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยแก้ไขต่างๆเนี่ย ทำกองทุนบอร์ดช่วยบอร์ดหรือบอร์ดร่วมบุญนะครับกองทุนบอร์ดช่วยบอร์ดเนี่ยจะบริจาคไม้เท้านาฬิกาแว่นตาให้กับคนตาบอดทั่วประเทศ
ชื่อนั้นสำคัญไฉนบางคนก็เปลี่ยนให้ไพเราะเพราะพริ้ง บางคนก็เปลี่ยนเพราะความเชื่อที่ว่ามีชื่อนี้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เจ็บป่วยบ่อย
การเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูนะครับถึงแม้เปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วเนี่ยก็ต้องกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับใครที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านกลับไปดูแลท่านดีๆนะครับหาข้าวปลาอาหารให้ท่านทานนะครับให้ครบแล้วก็พาท่านไปเที่ยวพาท่านไปทำบุญตรงนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการที่ทำให้ชีวิตตัวเองดียิ่งขึ้นครับ